นี่คือดรอปริชนะคะ แล้วดรอปริชค่ะ มีสินค้า 60 กว่าแบรนด์ มีสินค้า 60 กว่าแบรนด์ให้คุณไปเลือกใช้ เลือกซื้อนะอ่ะเดี๋ยวเข้าให้ดูนะ เดี๋ยวเข้าให้ดู นี่ดรอปริชจริงๆไม่ได้มีเยอะ พูดดรอปริชนี่3นาทีก็จบแล้วนะ นี่ มีหนังสือเพื่อพัฒนาสมองคุณนะคะ ใครที่โง่ๆอยู่ก็ไปฟังนะคะนะใครที่โง่ๆอยู่ก็ไปอ่านนะคะ เออ ต้าเนี่ยยังเป็นคนโง่นะ ต้ายังต้องอ่านเยอะมากหนังสือเนี่ย ต้าไม่ได้เป็นคนฉลาดนะบอกก่อน นี่เห็นไหมมีเซรั่ม มีบำรุงผม มีเนี่ย อันนี้ก็ใช้ดีมากเนี่ยชาสกินเนี่ยของน้องน้ำเปล่าเนี่ยเห็นไหมคือเขาบอกว่าทาแล้วแบบโอ้โหผิวดีมากนะคะ เห็นไหมเนี่ย อันนี้ก็ดีมากนะเจ้าของแบรนด์แม่งสวยที่หายเลยนะ หุ่นดีอย่างกับแบบ เอาเลยนะ บอกเลยว่าหุ่นนี่แม่งดีมากอย่างกับน้องลิซ่านะคะ ต้องกินนะคะ เออ ยาสีฟันเนี่ยใครที่มีกลิ่นปากปากเหม็นเนี่ยเอาไปให้เขาใช้ เอาไปให้ใช้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ตัวเนี้ยนะแปรงแล้วปุ๊บเนี่ยน้ำลายไม่บูด จากน้ำลายบูดน้ำลายไม่บูดนะ featuring ปากกับแฟนตอนเช้านะ บอกได้เลยว่าแฟนไม่ปัดหน้าหนีแน่นอนนะคะ ถ้าวันนี้คุณ featuring กับแฟนตอนเช้าแบบจูบกับแฟนตอนเช้าแฟนเนี่ยเอาตีนถีบหน้าคุณออกนะคุณต้องมาใช้ยาสีฟันคอนฟิเดนซ์แล้วแฟนคุณจะดึงหน้าคุณมาสัมผัสเพราะว่าตัวนี้น้ำลายไม่บูดโอเคไหมมีรองพื้นมีแป้งเยอะมากเนี่ยเห็นไหมแล้วคุณจะสร้างรายได้กับดอกริชได้ยังไง ถ้าคุณมีลิงก์นะคะ คุณจะส่งลิงก์ให้เพื่อนคุณแบบนี้นะคะ คุณจะสร้างรายได้ได้ คุณต้องมีลิงก์โอเคไหมคะคุณแค่มีลิงก์เห็นไหมมีรายได้มาเนี่ย3 ล้านกว่าบาทนี้ได้มายังไงเห็นไหมต้ามีลิงก์ค่ะ แค่ต้ามีลิงก์ลิงก์เดียวลิงก์อยู่ตรงนี้ กดเข้าไป มีหรือยังอ่ะใครยังไม่มีลิงก์ฟังนะ กดไปปุ๊บต้าทักหาเพื่อนแล้วทีเนี้ย ทักหาเพื่อน ส่งเสียงลิงก์ให้เพื่อน ปึ้ง นี่ แค่นี้ ปึ้ง เรียบร้อย เพื่อนเรากดลิงก์เรา ปึ้ง เนี่ยขึ้นหน้าเราทันทีเห็นไหม แล้วเพื่อนเราค่ะ ก็ติ๊กไป ติ๊กไป ใส่เลยเพื่อนใส่ที่อยู่ ถ้าเพื่อนเป็นคนไทยใส่ไทย เป็นคนลาวใส่ลาว กัมพูชาใส่กัมพูชาพม่าใส่พม่า ใส่ไปเลยนะคะ พอเพื่อนสมัครเสร็จปุ๊บเพื่อนก็จะได้หน้าแอปมาแบบนี้ ได้หน้าแอปมาแบบนี้ แต่ว่าจะไม่มีลิงก์ เพราะว่าสมัครเสร็จปุ๊บจะไม่มีลิงก์ ถ้าคุณจะมีลิงก์คุณสร้างรายได้ คุณต้องซื้อสินค้าก่อนนะคะ คุณจะต้องซื้อสินค้าก่อนซื้อยังไง คุณก็แค่กดเข้าไปซื้อสินค้าในนี้ สั่งซื้อสินค้านะคะ ที่มันมีโปรนะคะอ่ะกดสมมุติว่าคุณจะซื้อตำแหน่งคุณจะเป็นตำแหน่งมีรายได้เยอะอ่ะกดอย่างนี้นะคะ กดไปค่ะ แล้วก็ใส่ที่อยู่นะคะ ส่งไทยก็กดไทยส่งลาวกดลาวอ่ะสมมุติส่งลาว กดเข้าไปกดเสร็จปุ๊บคุณก็พอกดเสร็จปุ๊บสั่งซื้อเพื่อนคุณนะคะ สั่งซื้อสินค้าเสร็จปุ๊บรายได้ก็จะเด้งมาหาคุณทันทีแบบนี้นะคะรายได้ก็จะเด้งมาหาคุณทันทีแบบนี้ แบบนี้เลย แบบนี้เลยเห็นไหมคะเห็นไหมคะรายได้ก็จะเด้งมาหาคุณแบบนี้เลยเนี่ย G1 เห็นไหม500เห็นไหมเด้งมาแบบนี้เลยค่ะ เด้งมาแบบนี้เลยค่ะ ดูนี่นี่คนนี้ซื้ออะไร2,500ดูดิเขาซื้ออะไรมาดูนะ2,500ซื้ออะไรเนี่ยเขาซื้อ โอ้ยเนี่ย โปรนี่คือโปรขายดีเลยนะคะเนี่ยเขาซื้อ XS 10 กล่องแถมไฟเบอร์ 2 กล่องเนี่ยเห็นไหมเขาซื้อโปรนี้ต้าได้มา2,500เห็นไหมอะไรอีก ไหนคนไหนซื้อ3,900 1,100นี้ได้มาจากไหนกดไปดูเขาซื้ออะไรเขาซื้ออะไรเขาซื้อโปร BO ทางด่วนโปรเจน2ไฟเบอร์3แถมบัตโลเซ่ส่งหนองคายนะ คนเราซื้อเห็นไหมรายได้จะไม่ได้มาแค่จากการ G1 นะคะเนี่ยมาเยอะมากเห็นไหมโอ้โหเนี่ยรายได้ passive income หรือมันจะโชว์อีกช่องทางหนึ่งมันจะโชว์ตรงนี้ นี่เห็นไหมมันจะโชว์ตรงนี้ แค่นี้ ง่ายไหม